สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของตัวสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นสว่านเจาะเหล็ก แล้วก็มีโหมดในเรื่องของการขันสกรูติดตั้งมากับตัวเครื่องนะครับ ในรุ่นที่จะแนะนำก็คือรุ่น DF ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี แซด ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้จะมาพร้อมกล่องแพ็กเกจกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีในเรื่องของตัวเครื่องตัวสว่านติดมาในกล่องนะครับ โดยโครงสร้างของตัวเครื่องแล้วจะเห็นว่ารุ่นนี้เป็นดีไซน์ใหม่ในรุ่น สี่สิบ โวลต์ Max จะมีด้ามจับตัวนี้ค่อนข้างใหญ่กว้างนะครับ เพราะว่า ค่าแรงบิดของตัวเครื่อง DF ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี ตัวนี้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันนะครับ เพราะนั้นค่าแรงบิดสูงแบบนี้ก็ต้องมีในเรื่องของด้ามจับที่จับกระชับมือแล้วก็ต้านแรงบิดได้สูงนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าฟังก์ชันของตัวเครื่องเนี่ยจับตัวนี้จะเป็นลักษณะของ keyless chuck นะครับ เป็นโครงสร้างของหัวจับที่เป็นโลหะทั้งหมดตัวนี้จะเป็นโลหะที่ป้องกันสนิมนะครับคำว่า keyless chuck ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของจำปาขันตัวนี้ครับขันล็อกเองโดยอัตโนมัตินะครับโดยใช้ลักษณะของมือจับ บีบให้แน่นก็สามารถจับดอกสว่านได้สูงสุดถึง สิบสาม มิลลิเมตร โดยโครงสร้างของตัวเครื่องนะครับแน่นอนในเรื่องของค่า torque สูงมาพร้อมกับตัวมอเตอร์ที่เป็น brushless motor สว่านแบตเตอรี่ สี่สิบ โวลต์ในรุ่น DF ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี ตัวนี้นะครับสามารถปรับความรอบได้อยู่ สอง ระดับคือระดับสูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาที และต่ำสุดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โดยใช้ลักษณะของเฟืองเกียร์เป็นตัวขับเคลื่อนความเร็วรอบของตัวเฟืองด้านในนะครับ โดยโครงสร้างของตัวเสื้อเฟืองตัวนี้ก็ทำจากวัสดุที่มีความทนทานแข็งแรงเบา อันนี้คือเป็นลักษณะของโครงสร้างวัสดุที่ทำนะครับ น้ำหนักเบากระทัดรัดแข็งแรงทนทาน อันนี้เหมาะสำหรับงานหนักเลยนะครับ ในตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันการทำงานค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเลขค่านิวตันที่เป็นดิจิตอลตรงนี้นะครับ การปรับโหมดตรงนี้ สามารถที่จะปรับได้เลย ในตัวเครื่องอีกด้านนี้ก็จะมีในเรื่องของดอกไขควง หัวแฉกกับหัวแบนติดมากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวเหล็กตัวยูห้อยในที่ใช้ที่สูง เรามาดูในเรื่องของการปรับโหมดกันนิดนึงนะครับ เรามาดูโหมดการทำงานนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมีลูกศรบอกกรณีที่เป็นลักษณะของดอกสว่านนี่ก็คือปรับโหมดเป็นเรื่องของการเจาะไม้เจาะเหล็ก จะมีหลอด แอล อี ดี ตัวนี้เป็นตัวไฟส่องสว่างอยู่นะครับ หลอด แอล อี ดี นี้จะดับเองภายใน สิบ วินาทีกรณีที่เราไม่ได้ใช้ตัวเครื่องนะครับ มาดูโหมดต่อมาครับ ตัวนี้โหมดในเรื่องของการขันสกรูนะครับ เป็น screwdriver สังเกตเห็นไหมครับว่าเมื่อปรับมาโหมดสกรูเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของค่าแรงบิดที่ปรับตั้งไว้นะครับ การปรับค่าตั้งแรงบิดนี้ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ปรับไว้ที่ตัว ยี่สิบเอ็ด เราก็กดปุ่มนี้นะครับ ให้ไฟกระพริบเป็นลักษณะสีเขียวเพื่อปลดล็อก อันนี้เราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าต้องการแรงบิดต่ำตัวนี้ปรับต่ำสุดก็คือแรงบิดที่ระดับหนึ่งนะครับ จนถึงสูงสุดเลยก็คือระดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้สูงสุดในในในโหมดนี้นะครับ แต่ถ้าต้องการปรับให้มากกว่านี้ โหมดระดับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะใช้สำหรับการขันสกรูที่ใช้สำหรับการขันโลหะ แต่ถ้านำสกรูไปขันประเภทไม้เนื้ออ่อน หรือว่าไม้เนื้อแข็งก็ต้องปรับเปลี่ยนโหมดนิดนึงนะครับ โดยเปลี่ยนฟังก์ชันในเรื่องของความรอบ ขึ้นมาสูงขึ้น เราก็จะเห็นว่าโหมดสำหรับงานขันสกรูไม้เนื้ออ่อนเนื้อแข็งเนี่ยก็สามารถปรับโหมดสูงสุดได้ถึงระดับ สี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราล็อกตำแหน่งในเรื่องของการปรับโหมดการปรับค่าแรงบิดที่ระดับ สี่สิบ แล้วปลดล็อกตรงนี้นะครับ ปิดซะฟังก์ชันการทำงานพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะปรับโหมดได้ในเลือกให้ถูกกับลักษณะงานนะครับ โหมดสำหรับงานขันสกรูที่เป็นโลหะปรับค่าตั้งไม่เกินประมาณระดับที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าโหมดที่ใช้สำหรับงานขันสกรูประเภทไม้เนื้อแข็งเนื้ออ่อน ปรับค่าตั้งได้สูงสุดถึงระดับ สี่สิบเอ็ด เลยนะครับทีนี้ระบบคีย์เลสชักก็สามารถที่จะคลายล็อกได้เลยนะครับผมนี่ครับสามารถคลายล็อกได้เลยใส่ดอกสว่านเข้าไปแล้วก็ปรับล็อกโดยใช้มือ แต่ถ้าเรามีความชำนาญในการขันนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินเครื่องแล้วก็ ล็อกได้เลย ถ้าถอยออกก็คือ คลายล็อกนะครับ สว่านแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบ โวลต์ รุ่น DF ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี แซด ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็เป็นสว่านแบตเตอรี่ซึ่งใช้แบตขนาด สี่สิบ โวลต์ เป็นต้นกำลัง รุ่นนี้ออกแบบมางานหนักเลยนะครับ สามารถจับดอกสว่านได้ถึง สิบสาม มิล ความสามารถในการเจาะเหล็กเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิล เจาะไม้ ห้าสิบ มิล ในรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามาเฉพาะในเครื่องเปล่ากับกล่องตัวชาร์จกับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริม รับรองได้เลยว่าสำหรับการนำไปเจาะไม้เจาะเหล็กขันสกรูที่มีความยาว สี่ นิ้วขึ้นไปเนี่ยตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับ รับประกันได้เลยว่าแรงแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ